สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่อง Monta style วันนี้นะคะ พี่มณฑาก็มาทำชุดเดรสนะคะ ลายดอท สวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้พี่มณฑาทำมาจนเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ทำมาให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรก เพราะมีความรู้สึกว่าเอ่อชุดเดรสแบบนี้พี่มณฑาทำบ่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ่ออันนี้พี่มณฑาจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มาถึงขั้นการเย็บชายเสื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเย็บชายเสื้อเสร็จนะคะ พี่มณฑาก็จะมาใส่หุ่น แล้วรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ สวยงามไหม ลายตรงนะคะ ตัวนี้เป็นคอตตอนญี่ปุ่นเนื้ออย่างดีเลยนะคะ เป็นเนื้อค่อนข้างหนานะคะ ตรงกระเป๋าลายก็จะตรงแบบนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะ พี่มณฑาพยายามนะคะ พยายามที่จะวางลายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าแล้วเราก็มีดาร์ททรง พอเรามีดาร์ททรงด้านข้างยังไงลายก็ไม่ตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาลายตรงข้างหลังตรงต่อซิปกับลายข้างหน้าลายตรงคอ ลายตรงแขนอะไรแบบนี้นะคะ ให้ได้ด้านข้างนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะนิดๆนะคะ ทุกคนอาจจะนิดๆนะคะ ที่ ที่มันจะอาจจะเคลื่อนเคลื่อนบ้างนะคะ ด้านข้างนี้ไม่ตรงนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นการผ่าข้างนะคะ เอ่อ แบบนี้นะคะ แต่แบบตัวนี้ยับยับนิดหนึ่งพี่มณฑาไม่ได้รีดนะคะ ผ่าเสร็จเย็บเสร็จก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีต่อนะคะ ก็จะมีเคลื่อนนิดๆเองนะคะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นซิปหลังนะคะ ชุดตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะ แบบอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักค่ะพี่มณฑาว่า เอ่อ ตัวนี้ไซส์ สี่สิบหก นะคะทุกคน ไซส์ สี่สิบหก สวยงามมากนะคะ ตัวนี้พี่มณฑามีผ้าอยู่เยอะนะคะ ถ้าใครสนใจก็คือสามารถทักทายพี่มณฑามานะคะ เราตัดได้ตั้งแต่ไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ ทรงนี้ ส่วนกระเป๋าถ้าบอกว่าไม่ชอบกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้จะเป็นกระเป๋าด้านข้างก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวพี่มณฑานะชอบกระเป๋าด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงคอเสื้อสองข้างตรงนะคะ และเหมือนกันเป๊ะนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นตรงลายพอดีนะคะ สวยงามแบบนี้ นี่ค่ะ น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ ชุดนี้ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าสั่งนะคะ ตัวนี้ไซส์ สี่สิบหก ลูกค้าสั่งพี่มณฑาประจำเลยค่ะ เจ้านี้ก็จะสั่งประจำเลยนะคะ งานซื้อเขาก็ซื้อนะคะ งานซื้อก็จะเป็นราคาถูกกว่า แต่ถ้างานตัดราคามันก็จะสูงกว่านะคะ ตัวนี้พี่มณฑาตัดให้เขาในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าใช้ผ้าคอตตอนอย่างดี ไม่ใช่ลินินนะคะ แต่เป็นคอตตอนอย่างดี ที่สำคัญผ้าลายดอท ผ้าลายจุดตัดยากค่ะ ตัดยากมาก การวางลายพี่มณฑาต้องมานั่งกลัดเข็มหมุดทุกดอกทุกลายให้ตรงนะคะ แล้วถ้าเป็นชิ้นหลังอ่ะ ผ้ามันมีอาการไม่ตรง เราต้องตัดทีละชิ้นนะคะ แล้วมาทาบใหม่ ตัดทีละชิ้นแล้วมาทาบใหม่ให้มันตรงกัน ตัดชิ้นซ้ายแล้วมาทาบกับชิ้นขวาให้ลายตรงกันแล้วถึงจะตัด มันค่อนข้างยากเลยล่ะค่ะ เออ สำหรับชุดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะพี่มณฑาเริ่มตัด สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และก็ สี่สิบหก นะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ตัดได้นะคะ แต่ต้องมาคุยราคากันนะคะ เพราะหน้าผ้ามันวางไม่ได้นะคะ นะคะ สวยงาม สวยงามแบบนี้นะคะ พี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าหากว่าชมแล้วชอบ ก็พี่มณฑาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่มณฑานะคะ พี่มณฑาอาจจะมีแบบแบบอื่นอื่นมานำเสนอให้ดูมาตัดให้ดูนะคะ อาจจะมีแบบใหม่ๆ หรืออาจจะมีโปรโมชั่นเสื้อผ้าใดๆนะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ